คุณจะไว้ใจเซนเตอร์แบ็กนะครับที่มีแฮร์รี่แม็กควายกับลินเดเลิฟยืนอยู่ลินเดเลิฟเล่นในโอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้ายืนคู่กับแม็กควายเมื่อไหร่บันไลเมื่อนั้นเจอไบรตันแล้วตามด้วยไปเยือนไบเยิร์นมิวนิกมันหนักนะแล้วถ้ายังแพ้หรือว่าเล่นไม่ดีอยู่เนี่ยผมว่าเทนฮากเก้าอี้สั่นคลอนเลยครับฉะนั้นนะครับผมจึงจั่วหัวว่าเทนฮากกำลังว้าวุ่นนะครับว้าวุ่นอยู่แล้วนะครับไม่ว้าวุ่นได้ยังไงล่ะ สวัสดีครับทุกท่านอีกครั้งนะครับกับดร.พีหิวเล่าทางช่อง YouTube นะครับเรื่องเล่าเกี่ยวกับฟุตบอลซึ่งผมนำมาถ่ายทอดนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับแบบง่ายๆสบายๆแต่ก็เน้นไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหลักนะตามภาษาเด็กผีจริงๆเจอหน้าผมเนี่ยผมว่าเพื่อนๆที่เคยติดตามอยู่ก็น่าจะคงพอรู้อยู่นะมักจะเป็นเรื่องเก่านะครับย้อนเวลาหาอดีตส่วนใหญ่แต่ว่าครั้งนี้ พอดีเกมระหว่างอาร์เซนอลกับแมนยูไนเต็ดเพิ่งจบลงไปไม่นานผมก็เลยอยากพูดถึงเอริกเทนฮากนิดนึงต้องบอกก่อนว่าความพ่ายแพ้ 3-1 เนี่ยดูตัวเลขแล้วมัน น่าจะเยอะนะครับแต่ว่าเรื่องรูปเกมเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่เท่าไหร่แมนยูไนเต็ดเป็นรองก็จริงนะครับแต่ว่ามีโอกาสอยู่พอสมควรแล้วก็มีวิพากษ์วิจารณ์กันถึงการทำงานของผู้ตัดสิน VAR นะครับจังหวะจุดโทษที่แมนยูไนเต็ดควรได้ก็ไม่ได้อะไรอย่างเนี้ยก็ว่ากันไปนะครับแต่ปฏิกิริยาจากแฟนบอลไม่น้อยเริ่มจะตั้งคำถามกับเอริกเทนฮาก4นัดชนะ2เสมอ2นัดที่ชนะเนี่ยก็ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่เกมในบ้านชนะวูฟแฮมตันแล้วก็ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยเฉพาะชนะวูฟเนี่ยหลายคนมองว่าน่าจะแพ้ด้วยซ้ำไปก็ถือว่ามีโชคเข้ามาช่วยอยู่พอสมควรอย่างไรก็ตามเกมเยือนแมนยูไนเต็ดนี่แย่มากนะครับเป็นมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วและลากยาวมาถึงซีซั่นนี้เอริกเทนฮากต้องแก้ตรงจุดนี้ทำให้เสียงวิจารณ์ก็เริ่มดังขึ้นอีกประเด็นหนึ่งนี่ครับที่พูดถึงกันอยากจะบอกก็คือหลายคนสงสัยว่าทำไมเทนฮากเห็นแล้วว่าเกมเจอกับนะครับเกมเจอกับฟอเรสต์ชนะมา 3-2 มันไม่น่าประทับใจเท่าไหร่แต่เทนฮากก็ยังจัดผู้เล่นชุดเดิมลงนักเตะใหม่ๆมีก็ไม่ใช้แบ็กซ้ายได้เลเกรอนมาซึ่งสภาพความฟิตโอเคก็ไม่ใช้ในขณะเดียวกันกองหน้ามีฮอยลุนนะครับลาสมุทฮอยลุนซึ่งมีข่าวว่าน่าจะฟิตทันนะครับก็ไม่ใช้นะครับให้เป็นตัวสำรองทั้งหมดแล้วก็อย่างที่เห็นกันอยู่เอาตัวนี้มาร์ซิยาลเล่นแบบเฉื่อยเหนื่อยนะครับไม่กระตือรือร้นเล่นแบบไร้อารมณ์อยากเล่นก็เล่นอย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆนะถ้าศัพท์ภาษาพี่เม้งก็สะเงาะสะแงะอยากจะเล่นก็เล่นไม่อยากเล่นอ่ะไม่เล่นวิ่ง pressing กดดันพอเป็นวิธีไม่ได้ทำอะไรมีประโยชน์เท่าไหร่แต่ทำไมก็ยังเอาลงอีกในเมื่อฮอยลุนก็พร้อมแล้วพอครึ่งหลังนะครับเอาฮอยลุนลงมาเกมมันดีขึ้นกว่าเดิมอันนี้ผมว่าหลายคนเห็นชัดแล้วเกมดีขึ้นแล้วฮอยลุนมีส่วนกับเกมรุกมากนะครับเกือบเรียกจุดโทษได้ถ้าผู้ตัดสินหันมาดู VAR หน่อยจังหวะที่โดนแกเบี้ยวนะครับเบียดกระแทกเนี่ยอาจจะให้จุดโทษกันนะหรือไม่ลูกที่เขาไขว้นะครับให้กาเซแล้วก็เซแทงต่อให้กานาโชหลุดเข้าไปยิงแล้วมันล้ำหน้านิดเดียวนะครับตามที่ตีเส้นมาเขามีบทบาทดีกว่าฮอยลุนทำได้ดีกว่าแต่ทำไมเทนฮากยังเนี่ย เหมือนเดิมเทนฮากโดนวิจารณ์เรื่องนี้นะครับเรื่องผู้เล่นเอ๊ะทำไมจึงใช้ชุดเดิมอยู่โทนทูซีใช้อยู่ได้ทั้งที่มันเห็นว่าไม่ดีทั้งที่เห็นว่ามาร์ซิยาลไม่ดีและพอหลังจบเกมเทนฮากก็ยังให้สัมภาษณ์ว่าพอใจกับฟอร์มของมาร์ซิยาลเล่นดีนู่นนี่ซึ่งมันขัดแย้งกับความรู้สึกของแฟนบอลเนี่ยอันนี้คือแฟนบอลตั้งคำถามในเมื่อนักเตะไม่ดีอยู่แล้วก็เห็นกันอยู่ตรงไหนควรแก้ตรงไหนควรปรับกลับไม่ทำนะครับนั่นอย่างหนึ่งนะครับที่เทนฮากต้องเจอนั่นคือคำถามต่างๆที่มากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่สองที่เทนฮากต้องเจอคือเรื่องอาการบาดเจ็บของผู้เล่นอาการบาดเจ็บนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นราฟาเอลวารานก็เจ็บไปนะครับเมสันเมาส์เป็นตัวหลักที่เจ็บไปไม่นับที่พวก เจ็บตั้งแต่ pre-season คอบบี้ไมนูนะครับอามัดเดียโลแล้วก็แบ็กซ้ายลุคชอก็เจ็บไทรีมาเลเซียก็เจ็บเทนฮากต้องเจอตั้งแต่ตอนต้นเลยคำถามมันเกิดว่าทีมงานทีมแพทย์มันเป็นยังไงกันแน่นะครับโอเคอันนี้แฟนบอลอาจจะตั้งคำถามเองแต่ในมุมผมเนี่ยไอ้ของเจ็บมันเจ็บกันได้อย่างไรก็ตามนี่คือปัญหาที่เทนฮากต้องแก้ไขไง แล้วล่าสุดก็คือลิซานโดมาร์ติเนสเจ็บอีกแม้จะมีข่าวว่าไม่ได้เจ็บหนักอะไรหรือว่าจริงๆแล้วมันฟกช้ำดำเขียวเล็กน้อยแต่เทนฮากก็เปลี่ยนออกไปมันไว้ใจไม่ได้ไงฮะถ้าลิชาเจ็บแล้ววารานเจ็บอยู่แล้วคุณจะไว้ใจเซนเตอร์แบ็กนะครับที่มีแฮร์รี่แม็กควายกับลินเดเลิฟยืนอยู่ลินเดเลิฟเล่นในโอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้ายืนคู่กับแม็กควายเมื่อไหร่บันไลเมื่อนั้นอันนี้ผมบอกได้เลยแล้วคุณจะเอาจอห์นนี่อีแวนส์มายืนจริงเหรออีแวนส์นะครับลงมาเกมล่าสุดที่แพ้อาร์เซนอลก็ยังดูปรับตัวไม่ได้ยังดูตื่นสนามนะครับมันอาจจะมีประสบการณ์ก็จริงแหละแต่ด้วยความที่เขาล้างเกมใหญ่ไปนานน่ะใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่เทนฮากต้องเจอต้องแก้อีกนะครับอย่างที่3ปัญหาที่ตามมาความขัดแย้งกับเจดอนซานโชหลายคนงงครับทำไมซานโชไร้ชื่อในเกมนี้เอาง่ายๆไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดใหญ่ทั้งที่ไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บมันคืออะไรกันแน่ใช่ไหมหลายคนงงเอ๊ะซานโชหายไปไหนล่ะเอาเก็บไว้ที่มานั่งสำรองก็ได้ไปเป็นทีเด็ดซานโชช่วงหลังลงมาสำรองก็เล่นได้ดีนะครับบุกบ้าอันตรายอยู่แต่ปรากฏไม่มีจบเกมนะครับนักข่าวไปถามเอริกเทนฮากว่าเกิดอะไรขึ้นซานโชถึงหายไปเทนฮากตอบว่าเขาซ้อมไม่ดีพอพูดง่ายคือมึงซ้อมไม่ดีมึงก็ไม่ต้องเล่นนะก็เลยไร้ชื่อนั่นคือเหตุผลของเทนฮากแต่ในขณะเดียวกันหลังจากที่สื่อเอาคำพูดของเทนฮากเนี่ยไปเผยแพร่นะครับในโซเชียลต่างๆไม่นานนักเจดอนซานโชก็ออกมาโพสต์ว่าไม่จริงเลยนะครับคุณอ่านแล้วอย่าไปเชื่อทั้งหมดมันไม่เป็นความจริงผมโอเคผมซ้อมอย่างดีนะครับผมคิดว่าผมซ้อมดีในวีคที่ผ่านมาแต่ผมไม่ได้รับอนุญาตให้พูดในบางเรื่องแล้วก็บอกเลยว่าเท่าที่ผ่านมาผมเต็มที่และผมมักจะเป็นแพะรับบาปอยู่เสมอเขาพูดอย่างนี้นั่นหมายความว่ายังไงเดาไม่ยากเลยนะครับว่าความขัดแย้งเกิดขึ้นแน่นอนหลังจากนั้นไม่นานนะครับฟาบริซิโอโรมาโนก็มาโพสต์นะครับว่าเทนฮากเนี่ยพยายามช่วยซานโชเต็มที่แล้วซีซั่นที่แล้วนะครับส่งไปที่ฮอลแลนด์นะครับส่งไปที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยไปเยียวยาทั้งสภาพร่างกายจิตใจให้ดีขึ้นหวังว่าจะกลับมาได้และคิดว่าซานโชต้องดีแล้วล่ะเวลามันสมควรแล้วแต่ในรอบ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งเทนฮากและทีมสตาฟนะครับรู้สึกผิดหวังกับการซ้อมของเจดอนซานโช ซึ่งถ้าจะให้เดาผมไม่รู้ผิดหวังเรื่องอะไรนะแต่ถ้าจะให้เดาก็คือซานโชเหยาะแหยะไม่ดีพอนะครับสภาพจิตใจไม่ได้ไม่ยอมเล่นไม่ยอมทำตามที่ทีมงานได้สั่งเอาไว้อันนี้เดานะแต่ที่แน่นอนปัญหามันเกิดขึ้น ความขัดแย้งมันมีแน่บรรยากาศมันเสียแล้วใช่ไหมครับถ้าคุณเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดแล้วเจอผู้จัดการทีมพูดถึงนักเตะอย่างนี้แล้วนักเตะอีกคนตอบโต้มาแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงล่ะนี่คือปัญหานะครับของเทนฮากที่ต้องรีบจัดการให้ได้ทีนี้นะครับแฟนบอลไม่น้อยก็เริ่มมองแล้วเพราะโปรแกรมจากนี้ของแมนยูไนเต็ดไม่ง่ายมันโอเคมันมีเบรกพักทีมชาติ2สัปดาห์ด้วยกันแมนยูไนเต็ดจะกลับมาอีกทีหนึ่งเตะวันที่16นะครับเจอกับไบรตันพรีเมียร์ลีกเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดก็จริงเจอกับไบรตันมันไม่ง่ายไบรตันนี่โคตรๆเลยนะครับแมนยูไนเต็ดชั่วโมงนี้เจอไบรตันเนี่ยผมว่าโอ้โหหนักหนาสาหัสสากรรจ์บอกได้คำเดียวและหลังจากนั้นอีก 3-4 วันนะครับจะต้องไปเจอบาเยิร์นมิวนิกเกมกลางสัปดาห์นัดแรกนะครับใน group stage หรือว่ารอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกที่อาลีอันส์ยังไงล่ะทีนี้เท่ากับว่าเวลาที่เหลือเนี่ยถามว่าโชคดีไหมที่มันเบรกพักทีมชาติพอดีผมว่าโชคดีนะนักเตะหลายคนอาจจะกลับมาได้บ้างถอนตัวทีมชาติมันต้องถอนอยู่แล้วที่เจ็บอาจจะกลับมาได้บ้างทีนี้เทนฮากจะมีเวลาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างไรอาการบาดเจ็บโอเคมันอาจจะนอกเหนือแต่เรื่องการจัดทีมแท็กติกและความขัดแย้งกับเจดอนซานโชซึ่งทำยังไงได้ไม่ให้บรรยากาศมันเสียเขาจะทำยังไงอะอันนี้น่าสนใจเพราะว่าทำไม่ได้อย่างที่ผมบอก2โปรแกรม2นัดจากเนี้ยโปรแกรมนะครับเจอไบรตันและตามด้วยไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกมันหนักนะแล้วถ้ายังแพ้หรือว่าเล่นไม่ดีอยู่เนี่ยผมว่าเทนฮากเก้าอี้สั่นคลอนเลยครับฉะนั้นนะครับผมจึงจั่วหัวว่าเทนฮากกำลังว้าวุ่นนะครับว้าวุ่นอยู่แล้วนะครับไม่ว้าวุ่นได้ยังไงล่ะนะครับเอามาดูการเทนฮากจะแก้ยังไงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นวนลูปเหมือนเดิมไหมแมนยูไนเต็ดกำลังจะดีน่าจะพัฒนาขึ้นจากซีซั่นก่อนนะมันทำท่าจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วว่ะตอนนี้เรื่องลุ้นแชมป์ผมว่าแฟนผีหลายคนทำใจแล้วผ่านไป4นัดก็ตามอ่ะมันแพ้ไป2ไงโอเคเส้นทางอีกยาวไกลแต่มันไม่เห็นแววอ่ะการต่อบอลสั้นๆการให้บอลบางทียังผิดพลาดง่ายๆการ pressing มันก็ไม่ครอบคลุมอ่ะทั้งหลายทั้งเหล่านี้นะครับมองแบบภาพรวมกว้างๆก็เห็นกันอยู่เพื่อนๆมาแลกเปลี่ยนความเห็นมาวิเคราะห์กันได้ นะครับมาคอมเมนต์กันแล้วปิดท้ายนะครับใครที่อยากไปดูฟุตบอลอังกฤษติดขอบสนามนะครับกับผมแล้วก็เฮียเต็กนะครับติดทัวร์ทราเวลจัดให้นะครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอแมนซิตี้นะครับวันที่ 29 ตุลาคมก็วันที่ 26 ตุลาคมนะครับคือปกติเดิมทีเนี่ยมันเป็นโปรแกรมติดต่อกันเสาร์กับอาทิตย์เราคิดว่ามันเตะคนละวันแต่ปรากฏว่าลิเวอร์พูลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เตะวันที่ 29 เหมือนกันแต่บังเอิญเหลือเกินนะครับลิเวอร์พูลจับสลากยูฟ่ายูโรปาลีกของพี่ๆเขาเนี่ยวันที่ 26 ตุลาคมได้มาเจอตูลูสหนึ่งในทีมแกร่งที่สุดมาเทียบกับลิเวอร์พูลนะในกลุ่ม stage ของยูโรปาลีกอะมาเจอกันพอดีที่แอนฟิลด์วันที่ 26 ตุลาคมเราไปดูทันเราก็เลยโยกมา แมตช์นี้แทนนะครับก็เท่ากับว่าไปกับผมกับเฮียเต็งเนี่ยได้ดูลิเวอร์พูลตูลูสนะครับในเกมนัดที่ 3 ของยูฟ่ายูโรปาลีกหลังจากนั้นนะครับวันอาทิตย์ 29 ไปดูแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมนยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แหละนะครับก็ใครอยากสนใจใครอยากไปร่วมทริปกันก็ติดต่อรายละเอียดตามที่ผมขึ้นให้หน้าจอนี้รับรองสนุกสนานเบิกบานหัวใจนะครับไปเที่ยวกินเที่ยวดื่มครบครันแน่นอนไม่ผิดหวังนะผมบอกเลยอาจจะมองว่าติดทัวร์เป็นน้องใหม่แต่ผมบอกว่าประสบการณ์เพียบทีมงานดีจริงๆนะครับอ้าววันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ